สวัสดีครับ บ้านสวนลุงอิดนะครับ ที่เห็นเป็นทิวอยู่นี่คือ หญ้า นรกจักรพรรดินะครับ ก็ พร้อมจำหน่ายแล้วนะฮะ สูงประมาณสามเมตรนะครับ บาง ช่วงก็สี่เมตรไปแล้วนะครับ สวยงามนะครับ นรกจักรพรรดิ ท่อนละหนึ่งบาทเองนะครับ ช่วงนี้ฝนกำลังจะมานะครับ ก็ ปลูกแล้ว เอฟ ซี และเพื่อนๆไม่ต้อง กังวลกับการ รดน้ำนะครับ อวบๆใหญ่ๆนะครับ ท่อนหนึ่ง นะครับ นะครับ จะให้ดูไกลๆ นี่ฮะ เขา อวบใหญ่ครับ ก็ พวกนี้ก็ยัง ไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับเนี่ย บังเอิญที่ตรงนี้นี่เป็นที่ เคยปลูกกล้วยเก่านะครับ เห็นไหม อวบใหญ่นะครับ ใหญ่ กว่านิ้วโป้งมืออีกนะ สวยงามมาก ท่อนละหนึ่งบาทครับ ใหญ่นะครับเนี่ย นี่ครับ กลุ่มนี้ก็ ประมาณสี่เมตรแล้วนะครับเนี่ยสี่เมตรนะครับ สูงใหญ่สวยงาม ท่อนละหนึ่งบาทเองนะครับเนี่ยยาวไปนู้นนะครับ ของลุงอิด นรกจักรพรรดินะครับ ขั้นต่ำก็สองร้อยท่อนนะครับสองร้อยบาท บวกค่าส่งอีกนิดหน่อยนะครับ ค่าส่งก็สองร้อยท่อน สองร้อยห้าสิบท่อนอะไรแถวนี้ก็จะ ค่าส่งเฉพาะค่าส่งหนึ่งร้อยบาทนะครับ นะครับอย่าลืมสนใจก็ กริ้งกลางเข้ามาที่ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ สี่ เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่งนะครับ ให้ดูอีกมุมหนึ่งนะครับยาวไปนู่นนะครับ อันนี้คือ นรกจักรพรรดินะครับ โอ้ สวยงามสมบูรณ์ครับเขตนี้ นะฮะ ปีนี้เป็นตอที่ สองที่สามนะฮะสวยงาม นะครับ เนี่ย ออก โนนะครับ เตรียมที่จะเกิดได้แล้ว สวยงามครับนี่ ท่อนขนาดนี้พอดีนะครับ อย่าลืมกิ้งกลางเข้ามานะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ สี่ เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ